คุณนกคะมีเคล็ดลับย้อนอายุผิวไหมคะ
อ่ะมีสิจ๊ะ ก็เรื่องอาหารนะ อันดับแรกเลยก็คือเราต้องเลือกทานอาหารที่มี antioxidant สูงๆนะ หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระนะ อย่างเช่นพวกผักใบเขียวบรอกโคลีอย่างนี้เป็นต้นเนาะ แล้วก็รวมถึงผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆนะ อย่างเช่นพวกเบอร์รี่อย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเราก็ต้องงดหวานแล้วก็งดเค็มจัดด้วยนะ ขณะเดียวกันก็ต้องดื่มน้ำให้ปริมาณเพียงพอในแต่ละวัน แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนาะ แต่ว่าอย่าออกหนักเกินไปนะ เพราะว่าถ้าออกหนักเกินไปเนี่ยมันจะสร้างอนุมูลอิสระ แล้วก็กลายเป็นทำให้เราแก่เร็วนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยพยายามฝึกหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ รับออกซิเจนเนาะ ถ้า นั่งสมาธิได้เนี่ยก็จะดีมากเลย และนอนหลับให้เพียงพอนะคะ ประมาณ 6-8 ชั่วโมงเนาะ แล้วก็พยายามอย่านอนหลัง 5 ทุ่ม เพราะว่าช่วง 5 ทุ่มถึงตี 4เนี่ยเป็นช่วงที่ร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไปนะคะ อันนี้เป็นจุดอ่อนของพี่เหมือนกัน เพราะว่าทำงานดึกเนาะ นอนดึก นอนค่อนข้างดึกกำลังจะพยายามปรับตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะ อย่าเครียดที่สำคัญนะคะทำจิตใจให้ผ่องใส เพราะว่าความเครียดเนี่ยจะไปเพิ่มอนุมูลอิสระให้กับร่างกายนะคะ ก็จะทำให้เราแก่เร็ว อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองท้องผูก เพราะว่าถ้าท้องผูกเนี่ยนะร่างกายนะคะจะดูดซึมของเสียที่ตกค้างเข้าไปในกระแสเลือดนะคะ แล้วก็ผลที่เกิดมาคือจะไปขับออกทางผิวหนังทำให้เราเป็นสิวทำให้ผิวหยาบกร้านนั่นเอง อีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะสำคัญเลยบำรุงผิวด้วยครีมจีรังค่ะ จะช่วยย้อนวัยผิวนะคะ ด้วยการจัดการกับปัญหาผิวที่ต้นตออย่างตรงจุดเลยนะคะ นี่แหละเป็นครีมที่วิจัยนะคะ โดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นพรีเมียมสกินแคร์ระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ใช้ดีแค่ไหนนะคะ กดตะกร้าอ่านรีวิวให้ดาวดูเลยนะคะ แล้วผิวของเราก็จะกลับมาสดใสแบบนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ